เรียกได้ว่าเป็นงานประจำปีอำเภอเขาคิชกูฏไปแล้ว กับงานราชมงคลลักษ์เหลืองจันทร์วันดอกไม้บาน ที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีจัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ ยี่สิบ ภายในงานนอกจากจะมีสินค้าหลากหลาย แต่อีกหนึ่งของกินที่ใครมางานนี้จะพลาดไม่ได้ คือข้าวโพดเสียบไม้รสชาติหอมหวานของกลุ่มนักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรี ที่รวมกลุ่มกันมาย่างข้าวโพดหวานขายต่อเนื่องกันมา เก้า ปีแล้ว และในแต่ละปีได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากประชาชนที่เดินเที่ยวชมงาน เพราะด้วยรสชาติความหวานของข้าวโพดที่ถูกย่างไฟเป็นเวลานานทำให้ข้าวโพดที่ได้มีความอร่อย นายรุ่งโรจน์ตับกลางหัวหน้าสาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหารเปิดเผยว่าจุดเริ่มต้นของการย่างข้าวโพดขายมาจากการที่นักศึกษาชอบกินข้าวโพดย่าง ประกอบกับทางมหาวิทยาลัยให้นักศึกษาหารายได้เข้ากองทุนนักศึกษาของแต่ละสาขาวิชา จึงคิดที่จะนำข้าวโพดมาย่างขายเพราะกินง่าย ราคาไม่แพง เริ่มแรกก็ได้สั่งข้าวโพดจากจังหวัดนครราชสีมามาย่างซึ่งการตอบรับเป็นไปอย่างดีแต่ละวันจะย่างข้าวโพดได้มากถึง เจ็ดร้อย กิโลกรัมเป็นขั้นต่ำ และสาเหตุที่ข้าวโพดย่างได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก จนลูกค้าจะต้องต่อคิวและรับบัตรคิวเพื่อรอรับข้าวโพด ก็เนื่องมาจากการย่างข้าวโพดแต่ละฝักจะต้องใช้เวลานาน สามสิบถึงสี่สิบ นาที เพื่อให้ข้าวโพดค่อยๆสุกเสมอกัน ส่วนความหอมนั้นมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์เพราะว่าการย่างนั้นย่างไปพร้อมกับเปลือกแล้วค่อยๆลอกออกทีละชั้น ซึ่งจะทำให้ความร้อนระอุเกิดขึ้นภายในฝัก นอกจากเคล็ดลับคือการย่างไฟอ่อนๆเพื่อให้ข้าวโพดค่อยๆสุกแล้ว การเก็บรักษาข้าวโพดก็เป็นสิ่งสำคัญ โดยเคล็ดลับความอร่อยของข้าวโพดที่ดูเหมือนเป็นข้าวโพดหักจากต้นสดใหม่เสมอนั้น เป็นเพราะการนำข้าวโพดมาเก็บรักษาในอุณหภูมิที่ต่ำ เพื่อให้ข้าวโพดคงความสดและไม่เปลี่ยนน้ำตาลเป็นแป้ง เมื่อรับประทานเข้าไปแล้ว จึงได้รับความหวานหอมแบบธรรมชาติ
ครับในส่วนของอ่าขายข้าวโพดนะครับก็คืออันนี้จะเริ่มต้นมาจากประมาณปีที่ สิบเอ็ด นะครับครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับก็คือนักศึกษาเขาอาชอบกินข้าวโพดนะครับก็อ่าเป็นจุดเริ่มต้นในการนำข้าวโพดมาย่างนะครับในส่วนของเคล็ดลับความอร่อยทำไมข้าวโพดปิ้งหรือข้าวโพดย่างอ่าของสาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหารนะครับค่อนข้างขึ้นชื่อแล้วก็อ่ามีเสียงปากต่อปากว่าหอมอร่อยนะครับก็คือเราจะนำข้าวโพดสดๆจากสวนนะครับแล้วก็นำมาเก็บรักษาไว้ที่อุณหภูมิต่ำเพื่อที่จะยับยั้งการเปลี่ยนน้ำตาลให้กลายเป็นแป้งปกติแล้วถ้าข้าวโพดวางไว้ที่อุณหภูมิห้องทั่วไป ระยะเวลา สองถึงสาม วันข้าวโพดก็จะค่อนข้างแข็งแล้วก็ไม่หวานนะครับเคล็ดลับความอร่อยก็คือจะต้องเก็บข้าวโพดไว้ที่อุณหภูมิต่ำประมาณเราเก็บไว้ประมาณสี่องศาครับเพื่อที่จะเก็บรักษาให้ข้าวโพดมีความสดใหม่ตลอดเวลาเหมือนเก็บออกจากต้นเลยครับ ก็ในส่วนของข้าวโพดย่างกับงานราชมงคลรักษ์เหลืองจันท์นะครับก็จะเป็นอีกไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งของงานเพราะว่าว่าผู้มาเที่ยวชมงานนะครับก็คือเขาจะ มองหาข้าวโพดย่างเพราะว่าเขา เคยมารับประทานในปีก่อนๆก็จะมาอุดหนุนซ้ำราคาขายจะอยู่ที่ฝักละยี่สิบบาทตลอดตั้งแต่ครั้งที่สิบเอ็ดจนถึงครั้งที่ยี่สิบก็ฝักละยี่สิบบาทครับผม
ถือว่าปีนี้ขายเป็นปีที่เก้า
อ่าใช่ครับ
เก้าปีแล้ว
การตอบรับของลูกค้าอ่าดีมากครับก็คือปัญหาคือจะย่างไม่ทันเพราะว่า
เราจะเริ่มบิงโกรอบที่สองกันเลยนะครับ
ข้าวโพดย่างเราจะค่อยๆ
ตอนนี้
ย่างแล้วค่อยๆปอกเปลือกถ้าเราย่างเร็วเกินไป
ของรางวัลเราจะเป็นกระเป๋าใส่ของลายผึ้ง
ข้าง ข้างนอกมันจะไหม้และข้างในไม่สุกนะครับเพราะฉะนั้นฝักหนึ่งจะใช้ระยะเวลาย่างประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที สำหรับ
ของของรางวัลเราจะเป็นกระเป๋าใส่ของนะครับเลือกได้เลยว่าจะเอาลายไหนครับ
ใน ครั้งที่ยี่สิบนี้ครับเมื่อวานเนี่ยครับย่างอยู่ประมาณสี่ร้อยกิโลครับ ในส่วนของโพดย่างสุดนะครับจะเป็นครั้งที่ ก่อนโควิดนะครับอันนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมครับ
ต่อวัน
อ่าอันนั้นคือวันที่พีคสุดวันธรรมดาก็อยู่ประมาณอ่าห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยครับ กิโลกรัม
พร้อมแล้วส่งสัญญาณเลยนะครับ
ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เข้าชมงานว่ามีมากน้อยขนาดไหนครับ